สวัสดีเพื่อนๆใน TikTok นะครับวันนี้ผมเฉินพระราม3นะครับรับเช่าพระเครื่องท่านเจ้าคุณนอนะครับวันนี้ผมก็มีปรกหลังยันหมึกดูวิธีการดูนะของเก๊ก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนี้เนี่ยอย่างแรกเนี่ยวิธีการดูแท้นะครับท่านเจ้าคุณนอฐานจิตในวันที่5ธันวาคม2513นะอย่างแรกนะดูพิมพ์ทรงดูหน้าตาองค์พระนะครับให้คมชัดนะครับจะมีเส้นบังคับขอบนะครับ ล่องอยู่ที่ขอบตั้งแต่ยันสุดมุมบนขอบด้านขวามือเรานะครับยันไปท้ายขอบเลยครับเพื่อน ดูนะครับเห็นไหม ชัดๆนะครับแล้วก็ดูหน้าตาองค์พระนะครับให้คมชัดไม่เพี้ยนไม่เบลอนะครับเพื่อนๆดูคมๆนะครับดูเม็ดบอลนะครับตรงใต้ข้อศอกตรงช่วงรอยบุ๋มใต้ข้อมือท่านจะลึกๆคมชัดนะครับแล้วก็เม็ดบอลตรงข้อมือท่านคมชัดครับพิมพ์นี้เนี่ยเราดูจริงๆเนี่ยข้างใต้เนี่ยเขียนว่าสุโขวิเวโกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับคำว่าสุหายไปนะครับจะเป็นสอโขวิเวโกนะครับตัวนี้เนี่ยตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยจะต้องอ้วนคมชัดนะครับเพื่อนๆอ้วนคมชัดเลยนะครับแล้วก็จะดูเม็ดบอลนะครับคำว่าวิเวโกนะครับกับตัวสระอีเนี่ยจะมีเส้นแตกเป็นแตกในพิมพ์นะครับเพื่อนๆอันนี้จะต้องดูให้คมชัดครับ คมๆนะ ลึกๆคมๆครับเพื่อนๆหน้าตาให้คมๆนะครับเส้นหน้าคมๆนะครับเส้นหน้าต้องติดลึกคมชัดนะครับของเก๊เนี่ยเขาจะทำออกมาเบลอๆหน่อยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ใกล้เคียงนะครับแต่ว่าตรงหลังยันหมึกของเก๊เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าเป็นเก๊เก่าเก๊โบราณนะครับตัวหลังยันหมึกเนี่ยก็สีก็จะเฟดๆเหมือนของแท้เลยนะครับแต่ว่าเนื้อไม่ได้นะครับเพื่อนถ้าฟอนต์เก๊เนี่ยเขาจะทำได้ใกล้เคียงครับสีหมึกที่ปั๊มเนี่ยเฟดๆอ่ะเหมือนของแท้เลยครับบางคนเนี่ยผมเห็นเพื่อนๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยพลิกมาเนี่ยหมึกแบบเนี้ยแท้เลยแต่ว่าของเก๊ก็เป็นเก๊โบราณหมึกก็เป็นหมึกแบบนี้เลยครับจะไม่ใช่หมึกแบบเข้มๆนะครับจะเป็นหมึกออกเฟดๆออกม่วงๆแล้วครับเพื่อนๆหมึกหมดสภาพแล้วครับคล้ายๆแบบนี้เลยครับตัวฟอนต์อักษรก็คล้ายๆกันเลยครับต้องจำฟอนต์ตัวอักษรนะให้ถูกต้องนะครับให้หมึกเนี่ยถูกเก่าได้อายุฟอนต์ตัวอักษรเนี่ยติดคมชัดแล้วก็เป็นฟอนต์แท้นะครับส่วนเนื้อหามวลสารนะครับต้องดูให้ถูกต้องนะครับองค์นี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณผสม ตัวกาวนะครับ ตัวพื้นผิวเนี่ยก็จะมีความประกายประกายหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเม็ดมวลสารนะครับก็จะเป็นเม็ดดำๆนะครับบางองค์เนี่ยอาจจะเห็นเป็นแบบที่แตกๆเนี่ยอย่างเงี้ยจะเห็นมีแบบเม็ดมวลสารออกแบบมวลสารถูกต้องนะครับพิมพ์ถูกเนื้อถูกนะครับเห็นไหมอันนี้หลุดๆแล้วเราจะเห็นเนี่ยเป็นเหมือนมีเม็ดแล้วก็จะเป็นเม็ดมวลสารนะครับก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเม็ดกล้วยครับเม็ดดำๆนะครับแต่ซึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น บทพระผงเกศานะพระเกศาธาตุของท่านเจ้าคุณนอเนี่ยแล้วก็ผสมลงไปในการกดพิมพ์เลยนะครับซึ่งตอนกดพิมพ์เนี่ยเขาจะปั๊มหลังยันหมึกออกมาได้เนี่ยคือเขาต้องมีการขัด พอพระองค์พระแห้งเนี่ยครับเขามีการขัดกระดาษทรายนะครับทำให้พื้นผิวเรียบแล้วถึงจะสแตมป์หมึกลงไปนะครับเพื่อนๆโอเคครับส่วนด้านขอบเนี่ยขอบบังคับพิมพ์เนี่ยครับตัวนี้เนี่ยผมว่าเห็นมาเยอะนะครับว่าขอบเนี่ยเขาจะไม่เรียบนะก็จะมียุ่ยๆหน่อยนะครับเป็นในบล็อกนะครับบล็อกประกบนะครับมีแบบว่าเนื้อนูนออกมาหน่อยนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับขอบอีกด้านหนึ่งเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นบังคับขอบนะครับเราจะเห็นในบล็อกเลยนะครับเนี่ย จะไม่เรียบนะครับ จะไม่เรียบครับโอเคครับอันนี้ถ้าใครมีแบบนี้ก็สามารถส่งมาปล่อยให้เราเช่าบูชาได้นะครับติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับเพื่อนๆยินดีรับเช่าพระเครื่องท่านเจ้าคุณนร วัดเทพศิรินทร์นะครับผมเฉินพระราม3ครับ